และจอห์นเคอร์บี้โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกากล่าวว่ารัฐบาลกังวลต่อ
Um,
ความเสี่ยง
that was, uh, uh,
ที่อาจจะเกิดการ
uh,
ก่อการร้ายขึ้น
that was,
ทั่วทวีปยุโรป
you know, we have to do these every six months.
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการแข่งขันรายการใหญ่ในฝรั่งเศสไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรประหว่างวันที่
This was a renewal.
สิบ มิถุนายนถึง สิบ กรกฎาคมนี้ การแข่งขันจักรยานทูเดอฟรองซ์ในช่วงวันที่ สอง ถึง ยี่สิบสี่ กรกฎาคม รวมถึงการจัดงานวันเยาวชนโลกระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่เมืองคราคอฟของประเทศโปแลนด์ซึ่งคาดว่าจะมีคนเข้าร่วมงานประมาณ สองล้านห้าแสนคน รัฐบาลสหรัฐขอเตือนชาวอเมริกันให้ตระหนักถึงความเสี่ยงที่จะเกิดการก่อการร้ายในสถานที่จัดงานใหญ่สถานที่ท่องเที่ยวร้านอาหารย่านเศรษฐกิจและระบบขนส่งมวลชน อย่างไรก็ตามรัฐบาลยังไม่มีข้อมูลถึงภัยคุกคามที่เฉพาะเจาะจงว่าจะเกิดขึ้นที่ใด ดังนั้นจึงขอให้ชาวอเมริกันระวังภัยที่อาจจะพุ่งเป้าไปที่ชาวตะวันตกและชาวอเมริกัน ทั้งนี้รัฐบาลฝรั่งเศสยืดเวลาการประกาศภาวะฉุกเฉินที่เริ่มบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับซึ่งเป็นวันที่ผู้ก่อการร้ายก่อเหตุโจมตีในกรุงปารีสของฝรั่งเศส โดยได้ขยายเวลาบังคับภาวะฉุกเฉินไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมเพื่อให้ครอบคลุมทั้งการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปและการแข่งขันจักรยานทูร์เดอฟรองซ์ ความกังวลเรื่องการก่อการร้ายในยุโรปเพิ่มมากขึ้นหลังจากเกิดเหตุโจมตีในกรุงปารีสของฝรั่งเศสซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยสามสิบ คน รวมถึงการระเบิดฆ่าตัวตายสองครั้งในสนามบินในกรุงบรัสเซลส์ของเบลเยียมและสถานีรถไฟใต้ดินซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิต สามสิบสอง คนครับ